ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศฝนตกรินอีกแล้วครับผม เมื่อกี้นี่ฝนตกอย่างแฮงพี่น้องครับ เก็บมาตั้งแต่ทางล่างพุ้นได้เป็นเห็ดตะไคร้ครับผม นี่ครับ ได้ป่นหนึ่งนะครับ เห็ดละโงกบานสองดอกพี่น้องครับผม บ่รู้ว่าเห็ดมันสิลอยเกิดบ่เนาะ จั่งใดก็ลองเลาะเบิ่งครับ อาจจะเลาะเบิ่งตามฮ่มเห็ดไคครับผม ช่วงนี้ อ่ะ ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิหมานบ่หมาน มื้อนี้ก็มาอีกจังหวัดหนึ่งครับผม มื้อนี้อยู่กันที่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเด้อครับเด้อ แวบมาทางเหนือเบิ่ง ถ้าเห็ดมันออก บรรยากาศดีคือกันครับ หมอกลงเต็มเลยครับ พ้อดอกหนึ่งครับ มันออกเป็นบางฮ่มครับผมเนี่ย แล้วก็ฮ่มหนึ่งก็บ่หลาย เห็ดตะไคร้ โอ้ นี่เด้ ดอกน้อยมันกำลังออกตัว เอาดอกแก่นี่ก่อน นี่ครับ พอได้ป่น กำลังออก สองจุ่ม นี่อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดไคมันมักออกสิล่ะ ออกเป็นแปน ดอกน้อยกำลังขึ้นครับผม ดอกนี้เอาโลด พอเสียบไม้จี้ได้ครับ สองดอก อันนี้น้อยโพด นี่อีกครับ เนี่ย ดอกหนึ่ง โอ้ สองดอก ดอกน้อย ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นครับผม เออ หลายอยู่ตัวนี้ จ่งไว้ก่อน นี่อีกครับผม นี่เห็ดไข่หอมๆ อุ้ย อุ้ย ดอกน้อยหลายแท้ นี่ครับ บ่เคลียร์ดอก ดอกน้อยอยู่ครับ นี่ ว้าว ใหญ่บ่เนาะมัน พอได้ป่นครับผม มีแต่เห็ดตะไคร้ครับ เอาหาไปเรื่อยๆครับผม ย่างเลาะไป เห็ดยังบ่ทันได้หลายนะครับ ออกอยู่เป็นหม่อง เห็ดตะไคร้หม่องมันเคยออก เห็ดอย่างอื่นก็ยังบ่ทันได้เห็นครับผม เอาเห็ดเผิ้งก็มีครับผม นี่ไหม โอ้ย สิบ่ได้เลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งบ่ครับนี่ เห็ดหลอยออกจนเฒ่า บ่มีคนมาหา เห็ดผึ้งหวานครับ หรือว่าเห็ดผึ้งเขา ลางคนเอิ้น นี่ครับ ได้อยู่ เปื่อยแน่ ฝนตกใส่ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่มันก่อนครับ นี่แม่นบ่ อาจจะแม่น หมู่มัน โอ้ ดอกงามๆเลยครับผม พุ้นน่ะ ฝนรินมาอีกแล้วครับ นี่เห็ดหน้าแหล่ แม่นบ่ โอ้ แม่น นี่ สองสามดอกครับผม อีกสองดอก เห็ดดินก็ออกครับนี่ แต่ว่าออกบ่หลายครับ ดอกหนึ่ง เปื้อน อ่ะ พอได้แกงอยู่บ่พี่น้องครับผม นี่ หรือว่าเห็ดกอ อุ๊ย นี่อีก นี่ บ่แม่นหมู่ใหญ่เด้ แกะเบิ่งกันเด้อ สองดอก อยู่ใต้ใบตองครับ เขี่ยจนปิ้นเลย ดอกกำลังงามเลยครับเนี่ย แกงแซ่บๆ นี่ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ ดอกงามเลยครับ โอ้ นี่อีก เอา หลายดอกอยู่ครับ เห็ดแป้ง พู้นอีกดอกหนึ่งครับผม แตงดอกหนึ่ง สะสมไปเรื่อยๆ ครับผม หม่องละดอกนี่แหละ ฝนหยุดแล้วครับบัดนี้ นี่แนมเห็นแต่ขาครับผม เห็ดผึ้ง อู้ เห็ดผึ้งหวานอีกแล้วครับ อู้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ สองดอก นี่ เห็ดแซ่บๆ ดอกเดียว เห็ดผึ้งหวานหรือเห็ดผึ้งข้าวครับผม ดอกใหญ่นะครับ ภูนี่ ลางดอกกับขาอวบๆ ใหญ่ๆ ครับผม ลางดอกกับขายาวๆ แบบนี้ แล้วแต่ดิน นี่ดอกงามเลยครับ นี่ผมได้สามดอกแล้วเด้อครับ เอาละ นี่เสียดายบ่เกิดเป็นหมู่ นี่หม่องละสองดอก นี่ครับ ลอยมาหาก็พอได้แกงอยู่ครับ เอาหาอีกครับ นู่นเลาะไปพุ้น นี่เห็นครับดอกนึง หายากนะครับเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งทหาร นี่เห็ดกำลังเกิด นี่เห็ดผึ้งทหารคือจั่งอยู่น้ำหนาวครับผม ขมคือกันครับ ขมหน่อยหนึ่ง เห็ดผึ้ง นี่เห็ดหยัง โอ้ อันนี้เห็ดคก เห็ดคกหรือว่าเห็ดข่า กินได้ครับอันนี้ แต่ว่ามันบ่ค่อยแซ่บครับ มันหืน โอ้ เห็ดผึ้งอันนี้ก็ออกครับผม เห็ดผึ้งหอม เห็ดผึ้งขาแข็งนี่ครับ เนี่ย โอ้ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาวก่ำ โอ้ เห็ดผึ้งกำลังออก พี่น้องครับผม เนี่ย สองชนิดครับอันนี้ อ๋อ ผู้ใดอยู่เชียงคำก็มาเลาะเบิ่งเด้อครับเนี่ย เห็ดผึ้งกำลังออก เห็ดดินก็มีครับ เห็ดผึ้งนี่ผมแนมบ่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากน้องแพงถ้ามานำนี่สิได้หลายกว่าผมอยู่ ประเภทเห็ดผึ้ง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ผมมาผู้เดียวครับนี่ มาลองเบิ่งก่อน เบิดป่านี่น่าจะมีผมผู้เดียวครับ บ่มีไทบ้านมาหา เห็ดแป้งครับ สองดอก เห็ดแป้ง คือบ่เกิดหลายๆ แน่เห็ดแป้ง มันก็ดอกสองดอกครับ ดอกนี้เปื่อย นี่ดอกหนึ่งกำลังงามครับ มีอีกสองดอก หลายดอกอยู่ครับ กำลังงาม พู้นทางหน้าพุ้นครับ นี่สองดอก เปื่อยแล้ว เปื่อยครับดอกนี้ เห็ดกอใหญ่ก็บ่ทันได้ออกครับ เห็ดกอแดงใหญ่ มันบ่ค่อยมักดินเปียกปานใด ต้องรอดินแห้งๆ รอแดดออกอีกจักหน่อยครับผม อาจสิเกิดก็ได้นะครับ เพราะว่าเห็ดเผิ้งเห็ดตะไคร้ก็เกิด นี่ ไว้มาเลาะเบิ่งใหม่ครับ ดอกน้อยๆ ครับผม นี่ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็แนมบ่เห็นหรอกครับ เห็ดผึ้งทหาร เอ้า มันเห็ดหยังอยู่ร่องน้ำนี่ครับ เห็ดอะไร เห็ดหน้างัวตัวนี้ กินได้ครับ เห็ดหน้างัว บ่มีหมู่ ดอกเดียวครับผม นี่เห็ดละโงกเปื่อยเบิดครับ เห็ดละโงก โอ้ นี่เด้ นี่ เหลืออยู่ครับ สองตูม สองตูม น่าจะเป็นเห็ดละโงกเหลืองครับ ฝนตกน้ำ สองดอก เบิ่งจากดอกบานมันนี่ครับ ดอกเหลืองๆ เอาละ ได้แกงอยู่ครับผมนี่ เห็ดตะไคร้ก็ออกบ่อนมันเคยออกเนี่ย แต่ว่าหม่องละดอก พอป่นได้ปะ อ่ะ นี่ครับ ป่นได้อยู่ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ใบไม้คุ้นๆ ขึ้นมานี่ โอ้ ขาใหญ่เลยครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ โพนนี่ได้สามดอก บ่ค่อยมีละครับ สิเบิดส่ำนี่ละ เอ้า ก็คือสิพอส่ำนี้ครับผม สิย่างออกไปทางนอกแล้วครับ พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับผม ลอยมาเบิ่งครับ มื้อนี้ เห็ดมันก็ออกอยู่นะครับ เห็ดดิน เห็ดสมปี เห็ดละโงกก็มีครับ แต่ว่าออกบ่หลาย ก็เห็นเพียงหมู่หนึ่งมันเหลืออยู่สองดอก ดอกตูมเนาะครับเนาะ นอกนั้นก็เปื่อยเบิดครับ แล้วก็มาได้เห็ดตะไคร้แน่ ได้ป่นอยู่ครับผม ก็เห็ดดินก็พอได้แกงอยู่ เห็ดเผิ้งก็ออกบ่หลายครับ ห่างๆ หม่องละดอกสองดอก อ่ะ เบิ่งผลงานครับผม เอานี่ครับผลงาน ถือว่าเกินคาดอยู่ครับเนี่ย ในใจคิดว่ามาเลาะเบิ่งเห็ดตะไคร้ไปป่นนะครับผม ก็มีเห็ดอย่างอื่นเกิดอยู่ครับ เห็ดละโงกก็หลงเกิดมาบ่หลายครับผม เห็ดเผิ้งก็มีครับ เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งหวานนี่ครับผม ดอกงามๆ มาเลาะเบิ่งอีกก็บ่เห็นครับ นี่ เห็ดดินก็มีเนาะครับเนาะ เห็ดดินเห็ดรวมนี่ครับผม เห็ดแป้งกำลังออกพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งขาวก่ำนี่แกงแซ่บ เอา พอได้อยู่พอได้กินครับผม เห็ดตะไคร้ก็ได้ป่นหนึ่งอยู่ครับผม เห็ดรวมก็ได้แกงหนึ่งอยู่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม เลาะๆ ซุ่มๆ มาเบิ่งซื่อๆ ครับมื้อนี้ เอา คิดว่าเห็ดมันสิออกอยู่ต่อไปนี่ ดินซุ่มเติบครับผม เมื่อเช้านี้ฝนตกอย่างแฮงครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม พอได้กินอยู่ครับ